น้ำต้นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรน้ำคำ พันธุ์ดักษ์รัตนบุรี
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
117ครับ
117นะ ตอนแรกเรามาเกินประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ ปอนด์กว่า
ปอนด์กว่านะ เมื่อกี้เลยอีกเท่าไหร่ครับ
จุดหกครับ
จุดหกนะ คิดว่าไหวไหมอีกสัก2-3ขีดเนี่ย
ไม่
ไหวนะ เราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่รัตนบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีเยอะไหมตอนนี้ที่ค่าย
โอ้เยอะครับ
มีใครบ้างหลัก
มีเป๊ปซี่ มีเบียร์สิงห์ มีพิฆาตศึกมี
ๆครับ
ซิดคำพันธ์ครับ
อ่ะวันนี้มา117เราเจอใครอ่ะ
เจอกับชัมปางาม
ซัมปางงามเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปเขามายัง
ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี ไม่ได้ดูเขามาเนี่ย
ก็ตามเกมนะครับ
ตามเกมของเรา
ครับ
นะครับ ล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ชกที่นี่แหละครับ
เป็นไง
ก็ชนะน็อกครับ
ยกไหนครับ
ยก3ครับ
น็อกด้วยอะไรวันนั้น
ด้วยหมัดครับ
โดยหมัดนะ ต่อเนื่องเลยแม่ชกมา
ยังไปขายสอง
อยาก
พัก2 เดือนครับ
หายไป2 เดือนนี่หายไปไหนมา
หาย ก็ ไม่หายไปไหนนะครับ ซ้อมรอเลยครับ
ก็รอรายการอยู่
ครับ
นะครับผมอ่ะคิดว่าร่างกายตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ 80% ครับ
80% น้ำหนักนี้ทำมากี่โลอ่ะ
ประมาณ5 โลครับ
5-6 โลนะอ่ะเราอายุไหนแล้วครับ
อายุ27
คนจังหวัด
ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยประมาณ117 118แล้วครับ
ประมาณกี่กิโลกี่
ร้อยประมาณ58น่า
58 โลนะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ครับ เป็นมวยหมัดครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูง100
164ครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์ทั้งหมดเลย
ประมาณ50 กว่าไฟครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับขอแรงใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ